ช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา private credit บูมมากๆ
ใช
ที่มันกลับมาดังขึ้นอีกในช่วงสองสาม
่ อือฮึ
สัปดาห์ที่ผ่านมา ลูกหนี้ private credit เนี่ย
อือฮึ
เริ่มทยอยผิดนัดชำระหนี้ แล้วคนก็เริ่มบอกว่าเวลาเราพูดถึงแมงสาบเห็นแมงสาบหนึ่งตัว มันมีมากกว่าหนึ่งตัว ปี สองพันยี่สิบห้าเขาออกรายงานมาอีกฉบับหนึ่งพูดเรื่องเดิมการปล่อยกู้
ครับผม
private credit direct lending เนี่ยยังมีความน่ากังวลอยู่
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับรายการแล้วนะครับ
Innovative Wisdom ครับ
ครับผมซึ่งเราสองคนนะครับรองศาสตราจารย์ดรคณิสร์ แสงโชตินะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรุ่งเกียรติ รัตนบานชื่นครับ จะมาให้ความรู้นะครับทางด้านการเงินให้ทุกท่านได้เข้าใจนะครับ
ครับผม
ก็สำหรับวันนี้ครับเราก็เอาข่าวนะครับ ซึ่งก็เป็นพึ่งเขาเรียกว่าเป็น Talk of the Town
อ่าใช่
นะครับในแวดวงของการเงินละกัน
ประมาณสองสาม
นะครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาพูดกันเยอะมากเลย
อืม ครับผม ซึ่งก็วันนี้นะครับมีกระแสของการลงทุนเนี่ยไปยังสิ่งที่เรียกว่า private credit
ใช่
อ่านะครับ
เอ๊ะเราเคยคุยกันเดือนกรกฎาเนอะสักพักก็ตอนนั้นแล้วมันเงียบไป
นะ อืม ครับผม
แล้วมันกลับมาใหม่อีกสองสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจารย์
อืม ครับ
ครับ
ได้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ต้องอธิบายทุกท่านก่อนนะครับ ว่าคำว่า private credit เนี่ยคืออะไรนะครับ ก็ private credit เนี่ยก็คือโดยหลักแล้วก็เหมือนกับเราเนี่ยกำลังที่จะปล่อยกู้นะครับให้กับตัวบริษัทนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้จดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับเขาก็เลยเป็น private company นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้นะครับนักลงทุนนะครับก็สามารถนะครับที่จะลงทุนเพื่อได้ผลตอบแทนดอกเบี้ยนะครับที่สูงกว่าการซื้อหุ้นกู้ corporate bond ทั่วไปนะครับนะก็เลยมีกระแสนะครับเข้ามาลงทุนนะครับใน private credit มากขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็ประกอบกับในความเป็นจริงก็คือทางผู้เล่นในตลาดก็คือพวกกองทุนต่างๆนะครับพวก fund manager ต่างๆเนี่ยก็เริ่มมีการได้รับนะครับ request จากต่างประเทศที่เขาแบบไปรวมๆยอด request ของการกู้ยืม
เอาง่ายๆคือว่าเอามาขายแหละอ่าเขาเปิดกองเอามาขายที่บ้านเราอ่า
อืม ใช่ นะฮะ อืม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือมียอด request ของการกู้ยืมของบริษัทที่อยู่นอกตลาดเนี่ย
ครับ
นะครับอยากจะมากู้ยืมจากนักลงทุนมากขึ้น
ครับ
นะครับเขาก็เลยเกิดนวัตกรรมที่แบบมีการเอายอดรวมๆกันของหลายๆบริษัทนะครับแล้วก็เอามาขายนะครับในรูปแบบของหน่วยลงทุนนะครับให้กองทุนไทยเนี่ยนะครับสามารถไปซื้อหน่วยลงทุนของกองทุนที่เป็น private credit โดยเฉพาะได้เลย
อ่า ครับ
นะครับ
แล้วก็ในภาพใหญ่เป็นอย่างนี้
อือฮึ
เงินกู้ไม่ได้ปล่อยกู้โดยแบงก์
ครับ ครับอืม
อ่าเป็น คล้ายๆกองทุน
ใช
หรือ่ว่าเป็นนิติบุคคลเฉพาะกิจจะตั้งขึ้นมาเพื่อปล่อยกู้แข่งกับแบงก์นะครับ
ถูกต้องอือฮึ
ทีนี้เราเคยคุยเดือนกรกฎาเพราะว่าคนเขาสนใจเรื่องนี้มาจริงๆมาเป็นปีเลยนะ
อืม อืม ครับ ครับ
ช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา private credit บูมมากๆแล้วก็ถ้าคุยกับแวดวงในบ้านเราบางท่านก็คงมีคนมาเสนอการลงทุนนี้มาแล้วเหมือนกัน
อืม ครับ อ่า
ก็ตอนนั้นก็ได้สนใจเรื่องนี้
อืม ใช
ที่มันกลับ่มาดังขึ้นอีกในช่วง สองสามสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่า
อือฮึ ครับ
ลูกหนี้ private credit เนี่ย
อือฮึ
เริ่มทยอยผิดนัดชำระหนี้
อืม
ผิดนัดชำระหนี้แบบเรียกว่าล้มละลายเลยนะ
ครับผม
ครับนี่คือตัวอย่างนะในในข่าวเราเอาข่าวของ Reuters มาเนี่ยนะครับซึ่งก็ช่วงนั้นสื่อพร้อมใจกันรายงานกันทั่วโลกเลยประมาณกลางเดือนตุลา
อืม ครับ อือฮึ ครับผม
ว่ามีสอง บริษัท First Brands
อือฮึ
กับ Tricolor นะครับที่เขาปล่อยที่เขาไปกู้ยืมมา
ครับ
หนึ่งในบริษัทนั้นนะก็เป็นบริษัทที่กู้มาปล่อยกู้ต่ออีกทีแหละ
ครับผม
ซึ่งเขาปล่อยกู้ความเสี่ยงสูงนะปล่อยกู้ให้กับคนที่ซื้อรถ
อืม ครับ
แล้วเครดิตไม่ดี
ครับ
ก็มันก็มีความเสี่ยงธรรมชาติอยู่แล้วแต่ก็มีหลายเหตุผลนะครับที่บริษัทจะจะล้มเหลวได้พอดีจุดเชื่อมโยงก็คือว่าเขาเป็นลูกหนี้ของพวก
อืม อืม
private credit แล้วคนก็เริ่มบอกว่าอาจารย์เวลาเราพูดถึงแมงสาบเนี่ย
อืม
เขาบอกเห็นแมงสาบหนึ่งตัว
ครับ ครับผม
มันมีมากกว่าหนึ่งตัว มันต้องมีมันดัง
อืม น่ากลัวเลยครับ
เขาก็เลยใช้คำนี้เลยเขาบอกว่าเห็นคนเริ่มผิดนัดชำระหนี้เนี่ย
อืม ครับผม
ไม่น่ามีแค่หนึ่งนะน่าจะมีต่อเนื่องเรื่อยๆตอนตลาดกลัวกันมากอาจารย์สองสัปดาห์
โอ้โฮ อืม
สองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยแบบมีคนกังวลกันมากเลย
อือฮึ
ก็มีสองฝั่งนะฝั่งหนึ่งบอกว่าเนี่ยแหละมันเป็นฟองสบู่เดี๋ยวมันจะแตกต่อในอนาคต
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งก็แบบเดี๋ยวอันคือปล่อยกู้มันก็เจ๊งได้นี่เรื่องธรรมดา แล้วก็ถ้าไปดูในตัวตลาดทุนเนี่ยเขาจะดู
อืม
credit spread ซึ่งก็คือว่าคนที่เป็นคนกู้ความเสี่ยงสูงเนาะเทียบกับรัฐบาล
อืม ครับผม ครับ
ต้องจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มเท่าไหร่
ใช่
มันยังไม่ถ่างตัวเลย spread ยังแคบไปเลยที่อเมริกาเรากลัวเกินไปหรือเปล่า
อืม อืม แต่เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> คำว่า
อืม
spread แคบเราจะไปอธิบายว่าความเสี่ยงต่ำมันก็ไม่น่าได้นะเพราะว่า
อ่าเขาบอกว่าตอนนี้คนกู้แบงก์ยังคิดดอกเบี้ยต่ำคนปล่อยกู้คิดดอกเบี้ยต่ำอยู่เลย
ก็นั่นน่ะสิก็อีกอีกเหรียญอีกด้านหนึ่งก็คือบางครั้งเราก็ต้องตระหนักนิดนึงว่าในมุมของนักลงทุน
ครับ
นักลงทุนรายย่อยส่วนใหญ่เขาก็อาจจะไม่ได้มีความรู้
อ่า
ในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสม
ครับ
บางครั้งแค่เขาเห็นว่าอัตราดอกเบี้ยของ พวก private credit สูงกว่าการซื้อหุ้นกู้ปกติสูงกว่าพันธบัตรรัฐบาลโอ้เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยคุ้มแล้วเขาก็กระโจนเข้าไปใส่แล้ว
อืม โอเค สูงกว่าแต่ยังสูงไม่พอในความเข้าใจเราเอ๊ะจริงๆก็มีคนเคยพูดเหมือนกันนะว่าในบางครั้งเนี่ยเวลาเราเอาพวกหุ้นกู้
ใช่ อืม อือฮึ ครับผม
ไปกระจายขายต่อให้กับกองทุนกองทุนเขาต่อรองเยอะแบบไปผมดอกต้องขอมากกว่านี้นะเพราะเสี่ยงแต่ถ้าเกิดไปกระจายขายต่อให้กับนักลงทุนรายบุคคลเขาอาจจะได้มากกว่าเงินฝากก็โอเคละ
อืม อืม ใช่ ถูก อืม อืม ใช่ถูกก็บางครั้งเนี่ยสาเหตุที่เรา observe เห็น credit spread คำว่า
ครับ
credit spread คืออัตราดอกเบี้ยของการกู้ยืม
ครับ
ลบด้วยพันธบัตรรัฐบาล
คือต้องจ่ายมากกว่ารัฐเท่าไหร่อ่ะอ่า
อ่าใช่ซึ่งไอ้การที่เราเห็น credit spread ต่ำมันอาจจะเกิดจากการที่มันมี
ครับ
flow ไหลเข้าของเงิน
อืม
ปริมาณมากทำให้ demand มันมากกว่า supply มันก็เลยอาจจะ
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าปล่อยกู้ใครไปแล้ว
ใช
ปล่อยกู้แล้วก็อาจจะผิดนัดชำระหนี้ก็ได้แต่ตอนนี้มันยังมีปริมาณเงินที่อยากปล่อยกู้มากเมื่อเทียบกับความต้องการอยู่อาจารย์จะบอกว่างั้นเนาะ
่ อืม ถูกต้อง อืม อืม อือฮึ ใช่ใช่แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่จริงๆแล้วก็น่าค่อนข้างกังวลโดยในมุมของ
โอเค ครับ
pricing
ครับ
เพราะว่า การซื้อขาย private credit เนี่ยมีสภาพคล่องต่ำไม่ค่อยมีการ pricing เพื่อ mark to market
ครับ
อย่างเหมาะสมบางครั้งส่วนใหญ่ผมก็รู้สึกว่าเขาก็อาจจะ amortize ไปตามราคา book value
โอ้อาจารย์ถ้าอาจารย์พูดอย่างนั้นนะ
อ่า มันก็มีความเสี่ยงตรงนี้เหมือนกันนะอาจารย์คณิตว่า
ใช่ถ้าจะพูดเรื่อง pricing เนี่ยโอ้ยมีประเด็นหลายอย่างมากเลยที่รายงานก็ทำกันไว้
เออ อือฮึ ครับ อืม
ตอนกรกฎาเนาะเรารายงาน
ครับผม
ไอ เอ็ม เอฟ มาพูด
อืม
นั่นแหะรายงานของปี สองพันยี่สิบสี่
ครับอืม
จริงๆ ปีสองพันยี่สิบห้า เขาออกรายงานมาอีกฉบับหนึ่ง
ครับผม
เขายังพูดเรื่องเดิม
อืม อืม
ว่าเรื่องการปล่อยกู้ private credit direct lending เนี่ยยังมีความน่ากังวลอยู่
ครับ อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องว่า credit rating
ครับ
นี้ rating ไม่ใช่ของสินเชื่อที่ปล่อยนะ เพราะว่า พวก direct lender หรือ
อือฮึ
private credit เนี่ยบางครั้งเขาก็ไปกู้ยืมมาเหมือนกัน
ครับ
เขาก็ไปออกหุ้นกู้ หุ้นกู้เขาเองก็มี
อืม
rating
อ่า
อ่านะก็บอกว่าให้ไปดูดีๆนะ rating ที่ขึ้นและลงมันมีทั้งคู่นะบางบาง lender rating ก็ขึ้น
ครับผม
บาง lender rating ก็ลง
อืม
ให้ท่านผู้ฟังลองนึกภาพนะครับ เหมือนแบงก์อ่ะมีแบงก์แบงก์ที่ถูกปรับอันดับความน่าเชื่อถือขึ้นและลง
อ่า อือฮึ อือฮึ
อันนี้ก็คือบริษัทที่ไม่ได้เป็นแบงก์แต่ทำหน้าที่เป็นแบงก์
ครับ ครับ
ก็บอกเออจับตาดูหน่อยก็ดีเนาะ ว่า
อืม
มันเป็นยังไงนะครับเขาไปจับตาดูอันนี้อีกด้วยว่าการปล่อยกู้ไปตอนนี้ที่ผ่านมามันมีการผิดนัดชำระหนี้มากขึ้นหรือเปล่า
ครับ อืม
นะกราฟตรงกลางเนี่ยที่อาจารย์เราเราโชว์นิดหนึ่งนะกราฟตรงกลางตรงนี้สำหรับท่านที่ดู
ครับผม อืม
YouTube เนาะ
ครับ
เนี่ย หลังจากปี สองพันยี่สิบสอง มาเนี่ยมันมีกราฟที่เทรนด์ขึ้น พวกนี้ก็คือการผิดนัดชำระหนี้
อืม อืม
มันก็เริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อืม
นะในช่วงที่ผ่านมา และที่สำคัญที่สุดเลยนะเขาไป track ดู
แล้ว credit spread มันเพิ่มขึ้นไหมเนี่ย
ยัง
โอ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นนะครับอันสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าเวลาเราเป็นเจ้าหนี้เราปล่อยกู้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถปรับโครงสร้างได้ผมบอกอาจารย์ว่าอาจารย์กู้ยืมเงินไปไม่เป็นไร
้ อืม อือฮึ ครับผม อือฮึ ครับ
เงินต้นยังไม่ต้องจ่าย
ครับ
ดอกเบี้ยยังไม่ต้องจ่ายก็ได้
ครับ
โปะไปก่อน
ครับผม
ครับเขาก็เขาก็ใช้คำว่า พี ไอ เค Payment in kind
ครับผม
ชำระหนี้ด้วยการก่อหนี้เพิ่มขึ้น
ครับ
เขาไป track ดูนะ เนี่ยกราฟฝั่งขวาสุดเนี่ยที่ขึ้นเนี่ยก็คือสัดส่วนครับ
อืม
สัดส่วนของรายได้ของเจ้าหนี้ที่บอกว่าผมรับรู้รายได้
ครับ
แต่รายได้ไม่ได้เป็น in cash
อือฮึ
เขาไม่ได้จ่ายเงินเป็นดอกเบี้ย
อืม
ผมรับรายได้ด้วยการรับรู้ว่าผมมี หนี้มากขึ้น
โอเค
อ่า
อ่าฮะ โอเค
อันนี้อัปเดตจากที่เราคุยกันตอนกรกฎานะนี่รายงานออกมาใหม่ก็แบบมีข้อมูลตรงนี้ที่ยืดยาวมากขึ้นแล้วก็เห็นแล้วแบบ
นะฮะ อืม อืม อือฮึ
อืมมันก็อย่างที่อาจารย์บอกแหละ
อืม
pricing ของสินเชื่อหนึ่งส่วน
อืมครับผม
แต่ว่าคนที่เป็นเจ้าหนี้ที่ปล่อยกู้ไปเนี่ย
ใช่
ก็อีกส่วน
ใช
อันนี้เหมือนแบ่งก์ปล่อยกู้แล้วบอกว่าลูกหนี้ไม่ต้องห่วงสำหรับคุณยังไม่ถือผิดนัดชำระหนี้นะครับผมให้อาจารย์อนุญาตให้อาจารย์ผ่อนบ้านด้วยการผลัดไปก่อน
อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึส่วนหนึ่งคืออันนี้เนี่ย มันอยู่นอกสถาบันการเงินที่เป็นธนาคารพาณิชย์
ถูกต้อง ใช่
ถ้าเกิดเป็นธนาคารพาณิชย์
ทำไม่ได้ทำไม่ได้
ทำกฎเกณฑ์แบบนี้นี่แบงก์ชาติที่เขาคุมธนาคารพาณิชย์อยู่เขาคงไม่ happy นะ
เอาก็เชิญมาคุยแล้ว
เออ
อ่าแต่นี่แหละนะครับ
ครับแล้วทีนี้พอดีเนื่องจากมันพอดีมันเป็นในรูปของกองทุน
ครับ
ที่ขายนักลงทุนซึ่งก็อาจจะมีทั้ง High Net Worth
ครับ
มีทั้งกองทุนรายย่อยคือการกำกับดูแลเนี่ยก็อาจจะย่อหย่อนกว่า
ครับ
นะครับก็เลยอาจจะมีช่องว่างตรงนี้ อืม
กราฟตะเกียที่เขาบอกว่าชำระหนี้ด้วยหนี้อ่ะ
อือฮึ
มันมีมันมีกราฟเส้นในกราฟแท่ง
ครับผม
กราฟเส้นนะนะมันเป็นเส้นที่แสดงให้เห็นว่าเจ้าหนี้รับชำระเป็นเพิ่มสินเชื่อแค่ไหน
อืม ครับ อือฮึ
ส่วนกราฟแท่งอ่ะมันขึ้นเหมือนกันนะ
ครับ
สัดส่วนของลูกหนี้ที่กระแสเงินสด
อืม
ในการดำเนินงาน
อือฮึ
ติดลบ
อืม
ปล่อยกู้ให้บริษัทที่
อือฮึ
negative cash flow นะอ่ามีภาพขึ้นมาละแท่งสีเขียวนี่แหละครับที่เห็นอาจารย์มีขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย
ครับ อืม ครับผม
สัดส่วนเนี่ยเขาอยู่ที่ผมดูกราฟนิดนึงน่าจะเป็นกราฟฝั่งซ้ายสัดส่วนที่ประมาณ
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์
ครับ
เราปล่อยกู้ให้คนที่กระแสเงินสดในการดำเนินงานติดลบ
อืม
ดังนั้นการที่เขาไม่มีดอกเบี้ยมาจ่ายเนี่ยก็โอเค
อือฮึ
ก็
อืม
ก็เป็นทางออกที่เขาต้องมี
อะฮะ
ทีนี้อาจจะบอกเนี่ยอาจารย์ปกติเนี่ยพวกนี้คือปล่อยกู้ให้กับคนที่แบงค์ไม่ปล่อยกู้เองปะ
ครับใช่
ดังนั้นแบงค์ควิดกระแสเงินสดติดลบผมปล่อยกู้ไม่ได้ครับ
ครับผม
พวกนี้เขาก็เป็นทางเลือกเพราะไม่งั้นบริษัทกลุ่มนี้เข้าถึงสินเชื่อไม่ได้เลยนะ
อืม อืม
ถ้าเกิดมองแบบอ่ะผมสวมหมวกแบบช่วยช่วยมองในแง่ดีแล้วกันนะ
อา โอเค
มันทำให้เขาไปต่อได้ เพราะบางบริษัทเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ใช้เงินในช่วงเติบโต
ครับ อือฮึ อือฮึ
แล้วถ้าแบงค์ไม่ปล่อยกู้
อือฮึ
นักลงทุนเช่น Venture Capital Private Equity ไม่เข้า
ครับผม อืม
ปล่อยกู้ก่อนก็ยังดี
ครับ
ให้เขาไปต่อได้
อืมอันนี้พูดตามตรงนะ
อาจารย์มีอะไรกังวล อาจารย์มีอะไรกังวลไหม
ไอ้ที่บอกว่า negative cash flow อะไรเนี่ย
ครับ
ผมก็ค่อนข้างมองว่าในมุมของผู้จัดการกองทุนเขาก็อาจจะ มองในแง่บวกว่าเนี่ยนะพวกนี้คือ growth company
อืม
คือบริษัทที่กำลังกู้ยืมเงินไปเพื่อที่จะไปเติบโตทางธุรกิจเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องปกติที่ในช่วงแรกๆจะมี
ครับ
negative cash flow นะฮะอ่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งพอธุรกิจเขาประสบความสำเร็จ
เนาะเนาะ
เราก็ได้รับดอกเบี้ย
ไม่ลงอย่างนี้นะไม่ปล่อยกู้อย่างนี้คุณจะปล่อยกู้ Facebook ไม่ได้คุณจะปล่อยกู้บริษัทอย่าง Grab ไม่ได้เลยนะอ่านี่ก็มองนี้ได้เนาะพวกนี้เป็น high growth companies
อ่า อือฮึอืมใช่ อือฮึ
โอเคอันนี้ก็ recap คร่าวๆทำไมเขากังวลกันแต่วันนี้สิ่งที่อยากชวนคุยจริงๆเนี่ย
อืม ครับ อืม
คือเรื่องบริษัทประกันอาจารย์
ครับผม
เพราะว่าคนที่เอาเงินไปลงพวกนี้เนี่ยบริษัทประกันก็เยอะอยู่
อืม
อาจารย์ก็ดู Provident Fund อาจารย์ผมก็เชื่อว่าก็คงมีคนมาเสนอให้
ครับ
Provident Fund ลงทุนของพวกนี้เหมือนกัน
โอ้โหมีเยอะมากเลยโดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ
ทางผู้จัดการกองทุนในไทยเรา
ครับ
แน่นอนนะครับหลาย Fund Management Company ในไทยเราก็มักจะเป็น partner กับต่างชาติ
ครับ
พอเป็น partner จากต่างชาติต่างชาติเขามีกระแสมีกองทุน private credit กันเยอะ
ครับ
ไอ้พวกต่างชาตินี่แหละ <laughs> ก็จะมา ไล่บี้ขายกองทุนไทย
บอกน่าสนใจนะอย่างนี้โอเค
อ่าว่าเนี่ยนะมันมี private credit คุณน่าสนใจนะช่วย
ครับ
diversify port มาตรงนี้หน่อยอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยในมุมของผู้จัดการกองทุนในไทยเราเนี่ย
อืม
พยายามอย่างมาก
ครับ
ที่อยากจะให้กลตเนี่ยอนุญาตให้สามารถลงทุนใน private credit ได้
โอเค
อ่าแต่ว่าณปัจจุบัน นะครับทางกลตในประเทศไทยนะครับยังไม่อนุญาต
ครับ
ให้กองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับหรือว่ากองทุนรวมที่ขายรายย่อยนะครับอย่าง
โอเค
อาร์ เอ็ม เอฟ อย่างเงี้ย
ครับ
นะครับจะมีการเปิดกองแบบ private credit โหอย่างนี้นี่เขาก็ยังมองว่าค่อนข้างเสี่ยงอยู่
ยังไม่อยากให้ลงพวกนี้เนาะ โอเค ผมเอาสถิติมาให้ดูนิดนึงอาจารย์ในรายงานเขามีให้ดูนะครับว่าพวกกองทุนที่เป็น
อืม อือฮึ ครับ
pension fund ต่างประเทศเนี่ยเขาลงทุนใน
อือฮึ
direct lending fund เยอะแค่ไหนนะ
อือฮึ
ครับอาจารย์ดูนี่เลยเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามัน คิดถูกต้องแต่ที่ผมเข้าใจป่ะนะ
ครับ อือฮึ
กราฟเนี่ยกราฟมันสูงมากนะครับความสูงถึง
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าดูเชื่อตามนี้ก็คือว่ากองทุนในสแกนดิเนเวียไปลงทุนในตัวพวก
อืม
direct lending fund ของของ
ครับ
ยู เอส เนี่ยเยอะมากๆเลย
อืม
กองทุนในอเมริกาเองก็ไปลงทุนนะครับในตัวพวก direct lending ต่างๆพอสมควรเหมือนกันดังนั้นเนี่ย
อืม ครับ
ก็คงก็คงสถิติมาโชว์ให้ดูมั้งว่า
ใช่ เออ
คนอื่นเขาก็ลงกันทั่วโลกคุณทำไมคุณไม่ลง
ถูกต้องใช่ ใช่
ครับ
เออ
แล้วก็อันนี้เราพูดถึงกองทุน pension funds เนาะแต่จริงๆแล้วคือบริษัทประกันเราก็ลงกันเหมือนกัน
ครับ อืม
นะครับทีนี้ก็จะมาชวนคุยนิดนึงว่าถ้าเกิดเราลงทุนเนี่ยในฐานะกองทุนอาจารย์เราคงต้องทำ risk management
ใช่
เวลาเราซื้อหุ้นกู้นะ
อือฮึ
เราก็ต้องซื้อหุ้นกู้ที่ได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือ
อืมถูกต้อง
investment grade ไม่งั้นก็ลงทุนยากนิด
ถูกต้อง investment grade ใช่
นึงนะครับเขาก็มีข้อมูลที่เขาทำมาว่าอาจารย์ตอนนี้พวกหลักทรัพย์ที่เป็นผ่าน
อืม
direct lending private credit พวกนี้เนี่ยบางทีเขามาขายต่อเรารูปแบบหลักทรัพย์
อือ ฮึ อืม อืม
เขาไปรับการจัดอันดับนะครับจากบริษัทที่นอกเหนือ
อือฮึ
top three ที่เราคุ้นเคยกัน
อืม
เอสแอนด์ พี Moody's Fitch เนาะนี่คือสามรายที่เราคุ้นเคยกันดี
อือฮึอือฮึอือฮึ
แต่อาจารย์ดูสัดส่วนในกราฟนี้นะครับสีสีชมพูสีแดงเนาะในกราฟนี้ก็คือเป็นเขาเรียกเป็น
อืม ครับผม
specialized rating agencies
ครับ อืม
ไม่ได้เน้นเป็น traditional rating ที่เราคุ้นเคยกันอาจารย์ดูสัดส่วนนี่ครับ
ครับผม อืม
สูงกว่าเป็นเท่าตัวเลยครับ
ใช่
ถ้า rating ปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยถ้ามี rating แปดพัน อันเป็นบริษัทที่เป็น specialized agencies เกิน
อือฮึ
เจ็ดพัน อ่ะ
โอเค อืม อันนี้คือไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายนะ
ถูกอ่ะ
คือไอ้พวกบริษัทที่บอกว่าไม่ใช่ traditional rating agency เนี่ย
แต่เขาเป็นอยู่ดีไง
เขาก็ต้องเขาก็ต้องมีการจัดตั้งไปขอใบอนุญาต
ใช่ใช่
ไปได้รับการกำกับดูแลจากทางกลต
ครับ ใช่ใช่
เหมือนกันนะครับนะไม่ใช่แบบวันดีคืนดีนะ เราจะแบบโอ้โหมาสร้าง ecosystem ใหม่
อ่ะถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
นะครับแล้วก็มาเหมือนกับหลอกขายผลิตภัณฑ์ที่มีความเสี่ยงสูงและได้เรตติ้งดีเนี่ยไม่ได้นะฮะ
ครับ เราเข้าใจว่ามี top three ใช่ไหมอาจารย์สถิติล่าสุดที่เขาทำมาเขาบอกไม่คุณเข้าใจผิดละเพราะ top three เนี่ยไม่ได้เป็น
อืม ครับผม
top three มีบริษัทที่มาเป็น
อืม
number two เรียบร้อยละ
โอเค
ในตลาดตอนนี้นะครับนี่คืออ่าชื่อเนาะที่เขาไป
อาจารย์คณิตพูดหน่อยชื่อเนี่ย
ครับ
ชื่อ
อ่าพูดเลยนะ Egan Jones Egan Jones คืออันดับสอง
อ่า เอ โอ อือหือ
ผมเนี่ยเพิ่งเคยได้ยินชื่อไม่นานนี้นะ
<laughs> ครับผม ครับ
นะครับรองลงมามี เอส แอนด์ พี อันดับหนึ่ง Egan Jones อันดับสอง Moody's Fitch สอง
ครับ อืม
สามสี่อันนี้เราคุ้นเคยดี
ครับ อ่าฮะ
ดี บี อาร์ เอส
อ๋อ
เค บี อาร์ เอ
อ๋อ
เอช อาร์ Ratings
ครับผม
ดี บี อาร์ เอส เจ้าของ Morningstar
อื
นะเขาก็มีเป็น rating เหมือนกัน
มอืมอืมอืมครับผม
นั้นบริษัทพวกนี้จริงๆก็มีที่มาที่ไปทั้งนั้นแหละอาจารย์นะครับแต่ว่ารายงานเนี่ยที่เขาทำมาเขาบอกว่าอาจารย์ลองดูนะ
ครับ ครับครับ
Egan Jones นะเบอร์สองใช่ไหม
อืม
ทำแบบโอ้โหอยู่ดีโด่งมาจากไหนไม่รู้นะ
ครับผม
พนักงานเขาอะมีประมาณหกสิบคนมั้ง
โอ้
เขาเฉลี่ยมาเขาบอกว่าต่อคนเนี่ยเก่งมากเลยนะนักวิเคราะห์ต่อคนเนี่ยทำรายงานได้สองร้อยกว่าอันต่อปี
อ่า โอเค อ่า
กลตมา
อย่างนี้นี่สงสัยเอาเอไอทำแล้วเนี่ย
กลตกลตกลตอเมริกากำลังกำลังสอบสวนอยู่ว่า
อืม อืม
เขาทำได้จริงเหรอ เรตติ้งขนาดนี้นะครับใช่ผมก็คิดอย่างที่อาจารย์คิดเลยนะ
อืม อืมฮึ อืม
เขาเพิ่งมาใหม่ไม่นานใช่ไหมผมอาจจะใช้
ใช่
เอ ไอ ในการทำเรตติ้งก็ได้นำเพิ่ม productivity
อ่า อ่า ครับ
นะครับมันก็เป็นเป็นประเด็นที่ทางสื่อเขาก็เริ่มเริ่มพูดถึงกันแล้วกันเนาะแล้วก็ใน
อืม
ในกลตอเมริกากำลังดูเรื่องนี้อยู่นะครับ
ครับ อืม
พวกนี้ private rating agency พวกนี้เนี่ยไม่ใช่ private ขอโทษนะครับ เป็น rating agency แต่แต่ว่าทำไมเขาอยู่ดีมีบทบาทมากขึ้น
ครับ อืม
เพราะว่าพวก private debt ที่เราบอกก่อนหน้านี้บางครั้งเวลาเขาไปขายต่อเข้ากองทุนอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยเขาก็ต้องออกแบบเป็นหลักทรัพย์
ครับ มันต้องเป็น investment grade
ใช่
ถ้าไม่เป็น investment grade ไม่ได้
ถ้าผมเป็นบริษัทประกันผมเป็นบริษัทอะไรพวกนี้เนี่ยผมก็ต้องการ
อือฮึ
investment grade rating พวกนี้ก็เข้ามาเพื่อตอบความต้องการในส่วนพวกนี้นะครับ
อื ม อืม ครับ แล้วก็
นี้มาดูกันนิดนึงนะ
จางคณิต
ครับ
อีกมุมหนึ่งมันก็จะมีการเรตติ้งบริษัท
ครับ
ที่ที่ได้เรตติ้งดีเพื่อแต่ว่าบริษัทเนี้ยเป็นบริษัทที่ไปปล่อยกู้อย่างเดียวเลย
อืมหมายถึงเรียกตัวบริษัท
เออหมายถึงตัวบริษัทที่ทำตัวเองเป็นตัวกลาง
ครับ
รับเงินจากนักลงทุนออกหุ้นกู้ของตัวเอง
ครับ ครับ
นะครับคือออก corporate bond แล้วตัวเองได้อาจจะได้เรตติ้งแบบ Double A แต่ตัวเองอ่ะเอาเงินของนักลงทุนไปปล่อยกู้
อ่าถูกต้อง
กับ direct lending กับไอ้พวกบริษัทจำกัดทั่วไปต่อ
ใช่ ที่เราเรียกว่า
อืม
direct private credit เนี่ยบางคนก็ทำรูปแบบที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกนะครับ
อืม อืม
เราเคยคุยกันในชื่อของ
อืม
business development companies บี
ครับผม
ดีซี
อืม
พวกนี้คือบริษัท
อืม
ที่ทำตัวเหมือนสถาบันการเงินเลยนะแต่ไม่ใช่สถาบันการเงิน
อืมฮึ อืม
ออกหุ้นกู้
อืม
กู้เงินแบงค์ด้วยนะส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เอาออกหุ้นกู้มา แล้วเอาเงินนี้ปล่อยปล่อยกู้ต่ออีกทีหนึ่ง
อืม อืม
นะครับ ก็จะมีส่วนนั้น
ซึ่งปัญหาก็คือไอ้ตรงไอ้บริษัทเนี้ยก็อาจจะได้เรตติ้งที่สูงเกินจริง
อ่าอาจารย์
เมื่อเทียบกับไอ้ตัวผู้กู้จริงที่เป็นปลายทาง
เขาก็บอกมันก็เหมือนกับ securitization ไงเราไปปล่อยกู้ให้กับ
อืม อ่า โอเค
รายบุคคลที่ไปซื้อบ้าน
ครับ
แต่ละคนมีความเสี่ยง
อืม
เอามารวมตัวกันมัน
อืม
diversify
โอเค
สุดท้ายมันก็ safe ขึ้น
ครับผม
ก็ทำได้นะ
อืมอ่า
ถ้ามองกันแบบแฟร์ๆก็คือเราก็มองแบบนี้ได้นะครับ
อ่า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  ครับ
ทีนี้สถิติของ Financial Times ก็ทำมาเอาข้อมูลนะที่เขาอยู่ใน
อืม
filing มาให้เห็นว่าพวกบริษัทต่างๆที่เป็น
ครับ
rating agency พวกนี้เขาไป rate อะไรกัน
อืม
นะครับในภาพนี้นะบริษัท Egan Jones ที่เราเห็นบอกว่าเยอะๆเนี่ยไป
อืมฮึ
rate อะไรนะครับในภาพเขาทำมาให้ดูว่า rate corporate
อ่า
rate บริษัท
โอเค
นะบริษัทรายย่อยพวกนี้นะครับ
อืมฮึ
สำหรับถ้าเราทำ direct lending เราปล่อยกู้ตรงที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอก
ครับ ครับอืม
ถ้าไม่มี rating มาเราลำบากใจ
ใช
ดัง่นั้นเราก็ต้องให้มี rating ซะหน่อย
อืมฮึ
ส่วนบริษัทอื่นที่เขาทำนะครับอย่าง เค บี อาร์ เอ ที่บอกเป็นของ Morningstar นะครับหรือ
ครับ
ดี บี อาร์ เอส เนี่ย
ครับ
เอ๊ะผมอาจจะจำชื่อผิดนะกลับกันแต่ว่าหนึ่งในสองนั้นเนี่ยนะครับ
อ่า ครับผม
เป็นของ Morningstar ก็คือเขาจะเป็นเน้นของที่เป็นหลักทรัพย์ที่เป็น securitization
อ่า
complex products
โอเค
นั่นเนี่ยขึ้นมาเยอะพวกนี้เนี่ยจริงๆเขามีเป็น specialization ของเขาเนาะ
อืมฮึ
ว่าแต่ละคนนะครับเขาเชี่ยวชาญเขาเด่นเรื่องอะไร
อืมฮึ อืม
ทีนี้เรายังไม่ได้แตะเรื่องประกันอาจารย์
อืม
กลับมาที่ประกันนิดนึงนะครับเขาไปเอาข้อมูลของ regulator ของบริษัทประกันมาให้ดูว่า
ครับผม
ตัวบริษัทประกันเนี่ยที่เขาถือสินทรัพย์ที่เป็นหุ้นกู้ที่ถูก rate เนี่ยนะครับเขาใช้คำว่า
อืม ครับ
private letter rated bonds เพราะว่าพวกนี้ไม่ใช่
ครับผม
big three นะครับ
ครับ
สัดส่วนของสินทรัพย์ที่ถืออยู่เนี่ยเยอะแค่ไหน มีบางบริษัทที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นกู้ที่ถืออยู่
อืมฮึ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาจากบริษัทที่เป็น private rating พวกนี้
อืม
แล้วหลายบริษัทในนั้นเนี่ยที่สัดส่วนสูงๆเนี่ยเป็นบริษัทที่ private equity firms เป็นเจ้าของ
อืมอืม
อย่าง Global Atlantic เนี่ย เป็นของบริษัท private equity
อืม
นะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวนะ มีอะไรอีกนะในที่นี้ อาร์ เท็น มั้งนะครับมีสีชมพูตรงนี้นะอันเนี้ยของ private equity อันเนี้ยของ private equity
อือฮึอือฮึ
เป็นเจ้าของอยู่
อืม
เดือนกรกฎาคมเราเคยคุยกันไว้ว่า
อืมอันนี้ก็มี conflict of interest สิ
เนี่ยเราเคยคุยกันไว้ว่ามันก็มีพวกนี้อยู่เนาะว่าเอ๊ะเขามีบริษัทประกันเอาเงินมาลง
<laughs> ครับผม อืมอือฮึ
แต่เงินที่มาลงเนี่ยก็อาจจะเป็นลงของ product ที่บริษัทตัวเองเอามาขายต่ออีกทีนึง
อ่าใช่
นะครับ
อือฮึ
มามามุมกลับนะ มองในมุมดี
อ่า
อันนี้ผมก็ลองลองมองในมุมด้านเขาบอกว่าพวก
โอเค อือฮึ
private equity เนี่ยเขาก็เริ่มรู้ละว่าเขาอยู่มาได้ด้วยการรับเงินนักลงทุน
ครับ
อย่างเช่นกองทุนบำนาญนี้เป็นต้นนะ
ครับ ครับผม
ระยะเวลายาวมาก สิบ กว่าปี
อือฮึอือฮึ
แล้วก็เอามาลงทุนต่อ มันทำให้เขาสามารถลงทุนในของสภาพคล่องต่ำได้
ครับผม
มันไม่เหมือนแบงค์ที่แบบปล่อยสินเชื่อสภาพคล่องต่ำ
อืม อืม
แต่เงินฝากสภาพคล่องสูงมันเกิดเป็นความไม่สอดคล้องกันขึ้น
อือฮึ อือฮึ
คนถอนปุ๊บลำบากเลย
ครับผม
เขาก็เริ่มรู้ละ เอ๊ะ รับเงินนักลงทุนระยะยาว ลงทุนสภาพคล่องต่ำได้
ครับ
มีใครอีกไหมที่เงินลงทุนยาวๆ อ๋อ คนซื้อเบี้ยประกัน
อืม
อีกนานมาก
อือฮึ
ซื้อวันนี้อีก สามสิบสี่สิบ ปีเคลม
อืมครับผม
ดังนั้นเขาก็มีเป็นหนี้สินที่ต้องใช้ชดใช้เนี่ยระยะเวลายาว
ครับ อืม
แล้วมาลงทุนต่อ
อืม
ก็มีคนเขาบอกนี้แหละว่าบริษัทประกันหลายบริษัทถึงมาทำแบบ
ครับ
บริษัทประกันหลายบริษัทถึงเป็นที่
อืม
ต้องการของ private equity เพราะว่ามันทำให้ได้เงินที่ระยะยาวมาใช้ต่อ
อือฮึ อือฮึ ครับผม
แต่อาทิอาจารย์พูดถึงประเด็นเรื่อง conflict อาจารย์อยากเล่าต่อไหมตะกี้
อืม อืม คือไอ้ตรงนี้เนี่ยคือเราก็รู้สึกเนาะว่า ความเข้มข้นในการวิเคราะห์ตัวบริษัทที่เป็นผู้กู้จริงๆเนี่ย
ครับ ครับ
ก็อาจจะไม่ได้มากเพียงพอ
ครับ
อืมพอมันไม่ได้มากเพียงพอเนี่ยแล้วเราก็มีในมุมหนึ่งที่เงินเนี่ยมันนอนอยู่ที่มือเราแล้วและเงินเนี้ยก็มีความจำเป็นที่ต้องหาผลตอบแทน
ครับ
เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเราอาจจะถ่วงน้ำหนักโดยการอยากจะได้ผลตอบแทนในระยะสั้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ถึง สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ
นะครับมากกว่าความเข้มข้นในการวิเคราะห์ความเสี่ยง และเราก็อาจจะมองว่าความเสี่ยงที่มันจะเบี้ยวหนี้หรือว่าจะล้มหายตายจากไปเนี่ยมันอาจจะอยู่ในระดับแบบ สี่ ปีอัพ
ครับ
ห้าปีอัพ ซึ่งมันก็ยังสามารถซื้อเวลาไปได้อยู่
ไม่เหมือนกับถ้าเกิดเป็นแบงก์พาณิชย์เนาะคนมาถอนพรุ่งนี้
นะครับ อืม อืม
บางบางบัญชีก็ต้องมีให้
ใช่อืมแล้วเรื่องพวกนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับ mix กันอยู่ในพอร์ตกองทุนของบริษัทประกัน
ครับ
ซึ่งมันก็ไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่ได้มีการเปิดเผยให้กับนักลงทุนเพราะสุดท้ายแล้วตัวบริษัทประกันเองก็ต้องเป็นคนรับความเสี่ยงเอง
ครับ
อ่า นะครับ ผมว่าก็ก็ดูแล้วมีความเสี่ยงพอสมควรเลย
อืม ครับ
อืม
เนี่ยเขาก็ บี ไอ เอส เนาะล่าสุดบี
ครับ
ไอ เอส ทำรายงานมาเหมือนกันเขาบอกว่าลองไปดูซิว่าสัดส่วนของสินทรัพย์ที่บริษัทประกันพวกนี้เขาลงทุนเนี่ย
อืม
เป็นตราสารที่ถูกเรทนะครับโดยพวก
อืม อืม
private credit rating พวกนี้มากน้อยแค่ไหน
ครับครับ
สิ่งที่เขาพบก็คือว่าถ้าเกิดบริษัทเราเป็นออยู่ในเครือของ พี อี แล้วกันนะ private equity
อือฮึ
สัดส่วนของสินทรัพย์ที่ถูกเรทโดย private
อือฮึ
สูงกว่าเยอะนะครับนี่กราฟฝั่งขวานะนะครับ
อืม
อันนี้
ครับ
กราฟฝั่งขวาตรงนี้นะนะครับ แท่งซ้ายนะแท่งซ้ายคือบริษัทประกันที่ไม่มีพี
อือฮึครับ อือฮึครับผม
อี
ครับ
แท่งขวาคือบริษัทประกันที่ พี อี ก็จะเห็นว่าเนี่ยครับสีฟ้าเนี่ยนะครับเป็นเป็น rating ข้อ
ครับ อืม
rating agency ที่เป็น private credit rating เยอะกว่านะครับ
อืม อืม ครับผมแต่ทีนี้เราก็ต้องเข้าใจนิดนึง
อืม
ว่าโอเคในมุมนึงเราอาจจะเห็นว่ามีกองทุนบำเหน็จบำนาญหรือว่ามีบริษัทประกันเนี่ยเข้าไปลงทุนใน
ครับ
private credit เยอะหรือบางครั้งถ้าเกิดเราดูสัดส่วนของการลงทุนใน private credit อย่างเดียวแล้วเราอาจจะเห็นสัดส่วนของพวกบริษัทประกันหรือว่ากองทุนบำเหน็จบำนาญเนี่ยไปลงทุนเยอะ
ครับ
แต่ถ้าเรามองอีกกลับด้านหนึ่งก็คือในมุมของตัวบริษัทประกันเองหรือตัวกองทุนบำเหน็จบำนาญเองเนี่ย private credit คิดมันก็ไม่ได้คิดเป็นสัดส่วนมากเมื่อเทียบกับทั้ง portfolio ของเขาอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในบางครั้งเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นช่องโหว่เหมือนกันที่เอาเรื่องของ diversification เนี่ยมาคาดหวังผลตอบแทนในระยะสั้น
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดมันเสียหายเขาอาจจะมองว่าโอเคเสียหายมาอาจจะนิดนึงเมื่อเทียบกับพอร์ตเขาไม่น่าจะทำให้บริษัทประกันล้มหรือว่า
ครับ
ไม่น่าจะทำให้กองทุนบำเหน็จบำนาญเนี่ยเงินหายไปเยอะมาก นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นการถ่วงน้ำหนักกันอยู่ตรงนี้เหมือน
ก็ take risk อะไรอย่างนี้เนาะนะครับผมมีประเด็นสุดท้ายที่คิดว่าอาจจะเป็นจุดที่
กันอืม ใช่ อืม
สร้างความตระหนักขึ้นได้นิดนึงแล้วกันนะ
ครับผมอืม
คปภของทางฝั่งอเมริกาเขาเขาชื่อ เอ็น เอ ไอซีนะ National Association of Insurance Commissioners
ครับผม อืม ครับ
เขาไปเอาข้อมูลวิเคราะห์ดูว่า
อืม
พวกพันธบัตรหุ้นกู้ต่างๆที่บริษัทประกันถืออยู่เนี่ยนะครับมันต้องจัดเรตติ้งเนาะถ้าเกิดมีเรตติ้งอยู่แล้วก็มีปัญหา
ครับ อืม ครับ อืม
ถ้าไม่มีเรตติ้งตอนแรกเนี่ยเขาจะให้เป็นเรตติ้งคือคือทางทาง regulator เขาเองเนี่ยเขามีเป็น rating system ของเขา
ครับผม
ถ้าเกิดคุณไม่มีเรตติ้งมาผมใส่เรตติ้งให้
อืม
ก็จะมีเรตติ้งหนึ่งถึงหก level นะหนึ่งถึงสองก็คือว่า safe
ครับผม อืม ครับ
สามถึงหกเป็นต้นไปก็ safe น้อยหน่อยนะครับเขาบอกว่าหลายบริษัทประกันเนี่ยเขาลงทุนเนี่ยตอนแรกนะก็คือเอาเป็นเรตติ้งที่เป็น
ครับ อืม
ของของเรา regulator ก่อนเพราะว่าไม่มีเป็น
อืม
เรตติ้งของตัวเอเจนซี่มาแต่พอ
ครับ ครับ
rating agency มาปุ๊บสิ่งที่เขาพบก็คือว่า คือเรตติ้งมันจะเพิ่มขึ้น
อ่า
ถ้าเทียบกับ
อืม
ถ้าเทียบกับ rating agency ที่เป็น rating agency ที่ establish อยู่แล้ว
ครับผม
นะครับ rating มันเพิ่มขึ้นมากกว่า
อืม
นะครับถ้าไปเจอเป็น private letter rating หรือพวกบริษัท specialized ตะกี้เนี่ย
อืมฮึ อืม ครับผม
ก็เป็นที่ฮือฮาเลยนะ
อืม
รายงานนี้ เขาเอาลงจากเน็ตไปแล้ว ดูไม่ได้ละ
ครับ
นะครับแต่ตอนแรกออกมานี่คือแบบโอ้โหเป็นที่ฮือฮาเลย
อ๋อ อืมว่าอันนี้คือช่องโหว่แล้วแหละนะว่าอาจจะมีการให้เรตติ้งที่สูงเกินจริง
เขาบอกเป็น อืม ก็เป็นที่พูดถึงกันในวงลงทุนในช่วงที่ผ่านมาที่มีบริษัทประกันเกี่ยวข้องด้วยว่าก็ไม่แน่ใจว่าจะมีเป็น
อืม ครับ อืม อืม
rating shopping หรือเปล่าก็คือว่า
ครับผม
มีหลายหลายบริษัท แล้วก็ไปเลือกบริษัทที่ใจดีกับเราหน่อยกันแล้วกันเพราะสุดท้ายเนี่ยเราเป็นคนเราเป็นคนเลือกเนาะ
อืม ครับ อืม อืม
ก็จะมีกลิ่นอายของช่วง
อืม
สองพันเจ็ด สองพันแปดที่เวลาคนออกพวกหลักทรัพย์พวกนี้เขาก็อาจจะไปหาคนที่ใจดีกับเขาหน่อย
ครับผม ครับอืม
นะครับ
ครับก็เอาเป็นว่าวันนี้นะครับเรามาพูดถึงความเสี่ยงของการลงทุนใน private credit นะครับแล้วก็เป็นกระแสที่ในประเทศไทยนะครับ กองทุนต่างๆก็อยากจะไปลงทุน
ครับ
นะครับวันนี้เราไม่ได้มาบอกว่าควรหรือไม่ควรนะครับแต่เรามาบอกในเชิงของความเสี่ยงและกันว่าวันนี้พัฒนาการมีการเติบโตไปก็ยอมรับว่ามันก็เติบโตไปพร้อมกับความเสี่ยง
เอาแบบว่าก่อนจะลงอ่ะก็ดูไส้เขาหน่อย
นะ อืม ใช่
ว่าลงอะไร performance เป็นยังไงบ้างนะแล้วก็พูดถึงจุดบางจุดที่เป็นตัวบ่งชี้ได้บ้างแล้วนะครับ
ครับ ครับผม อืม อืม นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับเวลาต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ